Oh, give me just another night. Just another night.
Body, body, you body, body, you move, party, move, party, you move, party, move, party.
สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้อยู่กับผม SIR.BLACKZINGTAN นะครับ วันนี้เรา มาเล่นในการกลับมาของ Daniel Sturridge นะครับ วันนี้เมื่อคืนนี้ก็เขายิงด้วยนะครับ ตอนนี้เช้าแล้วครับเที่ยงคืน15 นาทีครับ อยากต่อเพลงนะครับ อ๋อ ไม่ครับ ผมไม่ชอบร้องเพลงเท่าไหร่ครับ ผมรู้ครับ พวกคุณจะพูดอะไรครับ นี่ครับจีจี้บุฟฟอนครับปุ๊บ รับเข้ามือเต็มๆครับ โอ้โห สเตอร์เลตครับ วันนี้เขาแตะบอลครับ นี่ครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะเล่นแรงนะครับ ยังวืดครับ อยู่หน้าโกครับ ดูทีมผมก็นะครับ ก็ มีครับ มูลค่าทีมผมน้อยนะครับ ก็มี ซัวเรสครับ หน้ายังหล่อครับ แต่ฟันนี่แม่งออกมาเยอะเกินไปครับ คนที่สองครับ เมสซี่ครับ เป็นไงครับ ผมยาวครับ นี่ครับ มีตอตติครับ คิวอาร์มสตรองครับ ผมแนะนำขอให้ลองใช้ครับ เขาเจ๋งจริงๆครับ ก็มาเซโลครับ เพิ่งซื้อมาครับ ก็ดูเวลเพิ่งเวล7เองนะครับ แล้วก็คนหนึ่งครับ มัตฮุมเมลครับ เพิ่งซื้อมาเหมือนกันครับ ก็มาตินสเตอร์เทลครับ อย่าใช้เลยครับ แต่ผมก็จะใช้ครับ นี่ครับ รามอสครับ แนะนำนะครับ 2,000 อื่นดีกว่าครับ ครับ นี่ครับ จิจี้บุฟฟอนนะครับ แนะนำครับ ซื้อเลย ถ้ามีตังค์นะครับ ตัวน่าอยู่ราวๆประมาณสัก3 ล้านกว่าเอง ก็ เน้นสเตอร์เลยครับ วันนี้เขายิงได้นะครับ ผมพูดแล้วใช่ไหม โอเคครับ แล้วก็ต่อไปครับ คริสเตียโนโรนัลโดครับ มาอยู่ตึกหงนะครับ ผมพาเขามาครับ ผมเซ็นสัญญาเขามาใหม่ครับ ครับ ก็สำรองก็วันนี้น่าจะมีลาเวนซี่ อองลีครับ เอโต้ครับ สำรอง100 ล้านครับ ของจริงนะครับ ฟันเกาครับ อยู่แมนยูครับ เห็นมีข่าวช่วงลิเวอร์พูลช่วงหนึ่งครับ แล้วก็โดน แมนยูฆ่าไปแดกครับ แล้วก็เจอราร์ดครับ 2006 นะครับ แล้วก็สเตอร์ลิงครับ ช่วงนี้กำลังฟอร์มก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ก็ จบครับ นี่คือไว้ทำ full team ครับ เวลานี่ครับแผน A ผมมีอยู่3แผน แผน B แผน C เนี่ยตามนี้นะครับ ก็ บทบาทวันนี้ก็คือตอตติเป็นกัปตันนะครับ แท็กติกผมก็นี่ครับ รูปเกมต่างๆครับ เกมรุกครับ นี่ครับอย่างนี้นะครับ นี่เกมรับ โอเคนะครับ ไม่มีอะไรแล้วก็ เล่นกันดีกว่าครับไม่รู้จะอยู่กันทำไม เพิ่งแพ้ครับเมื่อกี้เพิ่งออกครับอัดแล้วด้วย แต่ว่ามันเป็นบั๊กอะไรสักอย่างครับแต่บอลนั้นแม่งเด้งครับผมก็เลยออกแม่งเลย แป๊บนึงครับร้อนครับ กินเป๊ปซี่ก่อนครับ ดับร้อนด้วยเป๊ปซี่ นี่ครับมีโฆษณาแมนยูด้วยครับเด็กหงครับแดกน้ำเป๊ปซี่ครับ เพื่อนผมซื้อมาครับที่จริงผมก็ไม่อยากกินหรอกครับเห็นของฟรีก็ต้องกินไว้ก่อน ก็นี่ครับบาโลเตลลี่ครับ 2,900 ครับนี่ยังลองนี่กดบวก10ดิ แล้วขี้เกียจครับเจอแมนซิตี้ครับผมจะล้างแค้นครับ เนื่องในโอกาสที่เขายิงครับหัวตกกันเป็นแถวเลย ถ้าแพ้วันนี้ไม่ต้องแปลกใจนะครับ ฟองริเบอรี่ มันร้อนจริงๆนะเนี่ย ปิดฝานะครับเดี๋ยวมันหายซ่า เข้ามาในเกมแล้วนะครับ
สวัสดีครับผมอดิศร พึ่งยาและคุณวิรศักดิ์นินกัดมาอยู่ข้างๆผมแล้วนะครับ
แป๊บนึงนะครับ
ครับยินดีที่ได้บรรยายร่วมกับคุณอดิศรอีกครั้งหนึ่ง
แป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวผมจะโดนยิงนะครับ นี่ครับเล่นท่าครับ
โอ้โหทำได้สวยมากครับ ซัวเรส
โอ้โหโซเลสวืดครับ
อาราบา เซคิโอ ลามอส
เมสซี่ไปแล้วครับเมสซี่วิ่งครับ
เลโอเนล เมสซี่
ตัดเข้ามาครับ
ซัดได้สวยครับแต่เขายิงได้เป็นการเปิดเกมครับจากการบุกครั้งแรกแล้วได้ประตูแรกเป็นประตูที่สวยของเขาครับ
วิ่งไปแล้วครับโอ้โห นี่ครับโซเลสครับผมเองครับผมเองครับ นะครับ โอ้โหดูอีกทีนะครับ ลูกนี้สวยจริงครับ เขาชี้เลยครับเขาชี้วอริเออร์มาผมไม่เข้าใจเขาเลย นะครับเปิดตัดเข้ามาครับโซเลสวิ่งเข้าไปยิงอัดเต็มหน้าครับ
ลิเวอร์พูลได้ประตูนำ
ปีเตอร์เช็คก็รับไม่ได้แล้วครับลูกนี้ใช่หรือเปล่าปีเตอร์เช็คบอกว่าเห็นมันมีหมวกเมื่อกี้
ตอตตี้ เซคิโอ ลามอส
อ๋อ
จ่ายบอลเสียอีกแล้วครับ
อ้าวกดผิดเหมือนกันนะครับเขาก็กดผิด ปีเตอร์เช็คครับโอ้โหใช่จริงๆด้วยครับเกือบโดนโอ้โหเจอเขาเล่นท่าครับ
ฟองลิเบอรี่
โอ้โหครับ
เซคิโอ อาเกโล
เจอ โดนแล้วครับผมขนาดนี้ผมว่าผมโดนแน่ๆครับ
ฟองลิเบอรี่ เอาละครับเปิดบอลเข้าไปข้างในช่วงนี้ป้องกันได้ดีจริงๆครับ
โอ้โหมาฮุมเมลเพิ่งซื้อมาครับ
ซัวเรส
โอ้โหทีมข้างหลังครับไม่ฟาวด้วยครับ
ดิมาเรีย
ดิมาเรียครับดิมาเรียครับ
คริสเตียโนโรนัลโด
ชอบมาเรียมากๆ
อย่าไปพลาดในเขตโทษเป็นอันขาดครับ
แมนซิตี้มีดิมาเรีย
เซอร์ลิต
ก
ริเบ็รี่
ไม่แปลกลิเวอร์พูลยังมี
และผู้เล่นที่ไม่มีบอลนั้นพยายามหลอกล่อกองหลังครับ
โรนัลโดเลย
นี่เป็นเกมที่รับส่งบอลกันได้ดีครับเราจะเห็นนะครับว่าเล่นบอลกันดี
ผมว่าผมโดนแน่ครับลูกนี้ครับมาแล้วครับ
นักเตะบางคนนะครับเพื่อนร่วมทีมของเขาก็คิดว่าแล้วประตูนี้ครับเข้ากันแล้วครับก็ไม่อยากเชื่อว่าจะยิงจากตรงนั้นนะครับ
โอ้โหโอ้โหว่าครับผมว่าแล้วครับ นี่ครับอาเกโลครับยิงผมเรียบร้อยครับควงแขนครับ
ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเขาคิดแบบนั้นหรือไม่ แต่เป็นประตูจากมุมแคบครับ
เอาละครับเขาใช้ความแข็งแกร่งไปด้วยพลัง
โดนแล้วครับขนาดนี้ผมกะไว้แล้วครับบุฟฟอนทำได้ขนาดนี้ก็เก่งแล้วครับ
ทุกอย่างผ่านไปได้อย่างง่ายดายเหลือเกิน
เซฟได้ขนาดนี้ครับ
ตีเสมอครับ 1-1 ครับ
For Manchester City in the 19th minute, number 14.
สเตอร์ลิดหลุยส์โซเลส
สเตอร์ดิกยิงไปครับโอ้โหมาแล้วครับ เปิดตัดเข้ามาครับยิงแล้วครับโอ้โห
รับเลยครับ และลิเวอร์พูลก็ยิงได้และนี่ก็เป็นประตูที่2แล้วนะครับเขายิงคนเดียว 2ประตู
ยังดีใจไม่ ทันหายเลยครับโดนยิงสวนเข้ามาแล้วครับ
หยุดเขายากมากๆครับ
ขอโทษครับ
ข่าวดีของแฟนบอลหงแดงขึ้นนำ
พอดีผมง่วงนอนครับ เที่ยงคืนกว่าแล้วครับ
กุนอาเกโร ซัวเรส
ตอนนี้เช้าแล้วครับ
มีทางเลือกให้คนที่ครองบอลได้เล่นนะครับ
ยังไม่นอนเลยเนี่ย
ตอตตี้ ซัวเรส
เพิ่งจะมาเล่นเกม
สเตอร์ลิด
โอ้โหโดนครับโอ้โห
เซคิโออาเกโรฟองลิเบอรี่
โอ้โหมาแล้วครับอาเกโลครับ อาเกโลครับอาเกโลหลอกเข้ามาตัดในครับผมรู้ครับ
อังเคลดิมาเรีย
อังเชลดิมาเรียครับวืด
เซอร์ลิด
โซเลสไปแล้วครับโซเลสโซเลสโอ้โหเบียดไม่ได้ครับ
จอห์นเทอร์รี่ ฟิลิปลาม
มาแล้วครับฟิดิตลามเหรอครับ มาเซโลครับมาเซโลผมรู้ทันครับ
คริสเตียโนโรนัลโด
โอ้มาเซโลโดนล่อครับ
ดิมาเรีย เซคิโออาเกโร
ส่งบอลครับผมรู้ครับผมรู้แล้วครับ
ฟองลิเบอรี่
ผมรู้แล้วครับโอ้โห
กำลังจะได้เตะมุมครับ
มันเกือบโดนกันนะครับ ขณะนี้เขาฝีมือไม่ใช่ย่อยนะครับ ขนาดเวล47เนี่ยหาแม่ง
โอ้โห
บุฟฟอนรับบอลทันครับ
ผู้สาประตู เยี่ยมมากๆครับ
เมสซี่ครับ เมสซี่ส่งไปให้เมสซี่ต่อครับ
ลุยส์โซเลส คริสเตียโนโรนัลโด ปะทะได้ดีมากครับ
โอ้โหโดนนิดเดียวเองครับเกือบแล้วครับเกือบจะเข้าแล้ว
แต่ว่า ต้องแย่งกันครองบอลอีกครั้งหนึ่งรอดพ้นอันตรายไปแล้วนะครับ ตั้งเตะครับได้ประตูแล้วนี่คือวินาทีอันน่าประทับใจของเขานะครับกำลังจะแสดงออกมาแล้วเหมือนซ้อมดีใจกันมาเลยนะครับ
โดนครับผมมาแล้วครับเดนิสเตอร์ลิดครับ ผมเองครับผมเอง
แน่นอนครับ นี่คือสิ่งที่ยอดเยี่ยมในโลกของฟุตบอลยิงได้และก็ต้องแสดงความดีใจ
เย้ ทำไมหน้าตาแม่ง ห่วยมากครับ พอดี
ผลของการแข่งขันครับ 3-1 ครับ
คอมผมไม่ค่อยจะไหวนะครับ ก็ต้องมาอัดอย่างนี้
กุนอาเกโรซัวเรส
ผมโดนนะครับสเตอร์เทลมงครับ
ฟองลิเบอรี่ เล่นกันได้ดีครับไปยังพื้นที่ว่างครับโอ้โหดูน่ากลัวครับเกมรุกแต่ว่าสุดท้ายแล้ว
เหลือ
พักครึ่งครับลิเวอร์พูลนำ
ทนแล้วครับ โซเลสวิ่งต่อครับอ๋อครับ นี่ครับการสูตรครับสูตร
ผู้ตัดสินเป่านกหวีดครับเราเริ่มต้นครึ่งหลังครับ
คืออย่าเร่งรีบมากครับ ผมบอกแล้วแต่ผมเร่งรีบครับผมชอบเร่งรีบมากกว่า
มัตฮุมเมลส์ ตอตตี้เขาเข้าถึงบอลได้ดีนะครับ
การเสียประตูที่ยากนะครับอย่าเร่งครับเนี่ยเหมือนผมครับผมเร่ง
แต่ว่ามันก็หลุดไปครับ
แล้วผมก็โดนแล้วผมก็ส่งคืนหลังครับอย่ารีบครับ ไปเรื่อยๆครับ
มาเซโล
ไม่ต้องรีบมากครับ
ตอตตี้ เซคิโอลามอส
เราหาช่องไปเรื่อยๆครับ
เมสซี่
นี่ครับเขาจะหลงกลเราครับ
ซัวเรส
คริสเตียโนโรนัลโดครับโอ้โห 4-1 เรียบร้อยครับ
แล้วก็ยิงครับเรียบร้อยครับโรนัลโด game over แล้วหรือยังครับ
ผมเองใช่ครับโรนัลโดครับ
<laughs> แน่นอนครับ สั่งโอเลี้ยงได้เลย
ครับ โทษที อ้าวพิมพ์ผิด
โอ้โห ผลการแข่งขันเหลือเกินครับ
วันนี้อัดคลิปครับนานๆทีอัดครับ
4-1 เซคิโอ อาเกโล
ไม่ค่อยได้เล่น
ตอตตี้ครับขยับเข้าไปแล้วได้บอลคืนกลับมา
ไม่มีเวลาด้วยครับ
ผู้ตัดสินไม่หยุดเกมเลยครับปล่อยไหลครับเป็นเมสซี่ครับ
ต้องเรียน เอ้า โอ้โดนหลอกครับผมโดนครับผมโดนแล้วผมโดน
เกมรุกจะโจมตีได้ต่อเนื่องครับเพื่อนร่วมทีมเปิดทางเลือกให้ครับ
อ้าว คุณพลาดนะครับคุณพลาดเองครับโอ้โหสเตอร์ลิจับบอลไม่ได้ครับ
อังเคิลดิมาเรีย
ถ้าเมื่อกี้จับบอลได้ครับโดนแน่ๆครับผมมั่นใจครับ
ลุยส์โซเลส เขาจะทำอะไรครับนั่นเพื่อนร่วมทีมมาช่วยรอรับบอลเต็มไปหมดครับดิมาเรีย
โอ้โห โอ้โห โอ้โน
เซคิโอ อาเกโล
ผมโดนแน่ผมโดนแน่
สองคนนี้ประสานงานกันได้ดีครับโอ้โหเขายิงชนเสานะครับ
โอ้เหนื่อย
คริสเตียโนโรนัลโด
ไปครับโอ้โหส่งเลยอย่างนี้ครับคริสเตียโนโรนัลโดครับ
แต่วันนี้ฟิลิปลามตัดบอล
โอ้โหคุณโซเล่ครับคุณมองบอลทำไมครับปีเช็คเอาปีเช็คลื่นครับ
เขามีพื้นที่ครับโอ้เป็นเกมที่ง่ายเหลือเกินครับ
ปีเช็คลื่นโอ้โหปีเช็คลื่นครับโอ้โห
พวกเขาทำประตูได้อีกหนึ่งลูกครับแฮตทริกครับเหมาะสมเหลือเกิน
กำครับกำ
ยิงได้อย่างสมบูรณ์แบบมากนะครับ
โอ้ลื่น
ได้ตามปกติ
ลื่นครับ <laughs> ฮาวะ ดูครับดูอีกทีครับปึ๊กลื่น <laughs> ลื่นบอลครับโอ้โห
5-1 ครับ
คุณทำอะไรครับ 5-1 ครับวันนี้ ครับอุตส่าห์แพ้มาครับแพ้ตั้งหลายตาครับวันนี้
สเตอร์ลิต ก็ยังส่งคืนหลังได้อยู่นะครับแต่ว่าผู้รักษาประตูใช้มือเล่นไม่ได้
อัดคลิปปุ๊บชนะเลยครับ เกือบผมก็เสียความมั่นใจเหมือนกันนะครับหลังจาก
ซัวเรส สเตอร์ลิต
โอ้โหสเตอร์ริดหลอกไปหน่อยครับ
มาเซโล
ติดหลอกไปหน่อยครับ
คริสเตียโนโรนัลโดตอตตี้มั่นคงเหลือเกินครับเกมรับได้บอลด้วย
ไปครับตอตตี้ครับผมนึกว่าสเตอร์ริดครับ
ฟองลิเบอรี่
โอ้โหฟองลิเบอรี่ใจเย็นครับโอ้โหแม่งเล่นเร็วมากครับตอนนี้เขามาเร็วครับ
ดิมาเรีย จังหวะได้เปรียบของลิเบอรี่ครับคุณอาเกโร การเคลื่อนที่นั้นดีมากเลยครับคิมคาสตรอมเซอร์ลิตนั่นแหละครับเขาก็ไม่ค่อยพร้อมเท่าไหร่นะครับแล้วก็ยังเสียความมั่นใจอีกด้วยครับ
โอ้ฟัก
ผมอยากเห็นนักเตะเล่นเข้าฟอร์มของตัวเองครับ แต่ว่านักเตะก็ต้องทุ่มเทให้มากๆ
โอ้โห ไปครับสเตอร์ริดครับโอ้โหเกือบแล้วครับ
เข้ามาเผชิญหน้าครับแล้วตัดบอลได้
อ้าวโซเลสมึนแล้วครับโซเลสมึนครับ
เซคิโอลามอส อังเคิลดิมาเรียผมว่าบางทีเขาอาจจะเล่นเกมมากเกินไปนะครับก็น่าจะพักสักบ้างครับ
โอ้โหเขาเล่นเร็วมากครับขณะนี้
ฟอร์มของเขาหายไปเลยนะครับต้องเรียกความมั่นใจให้กลับคืนมา
โอ้โซเลสวิ่งเลยครับคุณรอบอลทำไมครับ
เขาเห็นแล้วนะครับว่าจังหวะผ่านนั้นไปไหนครับแล้วก็แย่งบอลได้เขาป้องกันลูกยิงครับแต่ว่าบอลยังเล่นต่อครับ
อึจั่ว โอ้โหเกือบครับเกือบแล้วโอ้ล้มเองทำไมครับใครบอกผม
การสนับสนุนการเล่นที่ดีนะครับนั่นคือการวิ่งโดยไม่มีบอลเหลืออีกเพียงแค่6 นาทีครับผ่านไป
โอ้ชิบหายแล้วครับ ชิบหายแล้วครับ มันไม่หายครับตอนนี้ผมใจหายแล้ว
84 นาที ซัวเรส เมสซี่
โอ้เมสซี่ครับแค่นี้ครับ
จอร์โจ คิเอลินี
อาราบาครับ
ฉลาดมากครับจังหวะนี้
โอ้โห อาเกโลออกบาครับ
ล็อกบาร์ ลุยส์ซัวเรส
มัดฮุมเมล
เขาต้องการเพื่อนมาช่วยนะครับ
อะไรครับ
นี่ถือว่าเสี่ยงมากๆเลยนะครับเสี่ยงต่อการบาดเจ็บครับ
ยอมไม่อย่า
แต่ว่านี่คือผู้รักษาประตูครับ
ป้องกันได้ดีมาก
เอาละครับหมดเวลาจริงๆครับ
จบแล้วครับวันนี้ครับ ก
ผมคิดว่าผู้จัดการทีมคงพอใจทั้งผลแข่งและผลงานในสนามวันนี้นะครับคุณวิศักดิ์
็ ชนะไป 5-1ครับในแมตช์นี้ครับ เรามาฉลองในการยิงกันครับ
วันนี้เล่นเหมือนเล่นโชว์นะครับสร้างโอกาสมากยิงเข้ากรอบแล้วก็เล่นได้ดีกว่า
โอ้เซ็งเป็ดเลยครับ
เป็นอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับที่เกมนั้นเต็มไปด้วยความน่าตื่นตาตื่นใจและหวังว่าทุกท่านคงจะสนุกสนานไปกับเกมฟุตบอลเกมนี้
แมนซิตี้ พอครับ ไทยแมนออฟเดอะแมตช์ครับ ซัวเรสครับลุยซัวเรส
จนกว่าจะพบกันใหม่ในโอกาสหน้านะครับผมรีสอนพึ่งยาสวัสดีครับ
บวกมา4แต้มครับวันนี้ ต่อไปกินน้ำช้างครับ ช้าง กูยังดื่มเป๊ปซี่ไม่หมดเลย กูใส่ <laughs> ช้างผสมเป๊ปซี่ละ น้ำหวาน ได้แล้วครับ โอ้แจกมา แต่ละอย่างครับเล่นอีกแมตช์หนึ่งครับ วันนี้เราจะเล่นกัน2แมตช์นะครับ เจอลิเวอร์พูลด้วยครับโอ้โหเป็นแขกรับเชิญที่ไม่คาดฝันครับ เขามี นี่ครับ คนแรกครับเฟร์นันโด ตอเรส 2010 ครับ บอลโลครับแดเนียล สเตอร์ริดจ์ครับ สตีเวน เจอราร์ด 2009 นะครับผมก็อยากได้ครับผมเล็งไว้อยู่ อัลเบโต โมเรโนครับบวก3ครับ ราคาเท่าไหร่วะเนี่ย ตัวละเป็นแสนบวก2ขึ้นล้านครับ ผมงงมากครับ ผมอยากชุดสีแดงได้ปะครับชุดสีเหลืองไม่เป็นไรครับ ผมไม่ชอบแบบ อย่างนี้อยู่แล้วครับ เขาต้องโดนผมยิงครับวันนี้ ครับเฟร์นันโด ตอเรสผมโคตรเท่เลยว่ะ โอ้โหนี่ครับมีโรนัลโดครับ
นี่คือสนามแอนฟิลด์นะครับมีผมริศรพึ่งยาและคุณวิศักดิ์นินกัดนั้นร่วมกันบรรยายนะครับ
สนามแอนฟิลด์ครับมีตำนานครับ ตามจนนานเลยครับ
สำหรับที่นี่นั้นก็ถือว่าเป็นสนามที่มีบรรยากาศสุดพิเศษจริงๆนะครับคุณวิศักดิ์ครับ
นี่ครับคนดูคีออนตองครับผมแนะนำแล้วนะครับ
นอกจากนี้ก็ยังมีประวัติศาสตร์ที่ยิ่งใหญ่สำหรับลิเวอร์พูลครับ
ผมแนะนำแล้วนะครับผมแนะนำแล้วนะครับ
ซัดแล้วยิงประตูได้อย่างยอดเยี่ยมครับนิ่งมากครับจังหวะนี้
มาถึงยิงเลยครับ นี่ครับแดเนียล สเตอร์ริดจ์ครับ
นั่นแหละครับเราคาดว่าเขาต้องทำได้
เขาคือแดเนียลสเตอร์ริดจ์ครับ
เขาเหนือชั้นในการเล่นและจบได้ดีจริงๆ
เขามาอยู่กับผมนะครับ เขาเก่งมากครับนี่ครับดูกันอีกทีครับเขาโดนแย่งบอลครับแล้วก็โดน แดเนียล สเตอร์ริดจ์ครับแดนนี่แอคเตอร์ครับเขาไม่อยู่ลิเวอร์พูลแล้วนะครับ เขางอนครับ เนี่ยเขาเบียดมาได้ครับแล้วก็ยิงซัดไปครับผ่านมิโยเล่ครับมิโยเล่ไปกับตันด้วยครับ
ลิเวอร์พูลตาม
ผมนี่คันหัวเลย โอ้โหดูเขาเล่นครับ เล่นอย่างครับ
ประสานงานกันยอดเยี่ยมครับ โอกาสทองจริงๆครับ
โอ้โหโดนหลอกครับโอ้โหจิจี้บุฟฟอนเซฟไว้ได้ครับ
และจะเป็นลูกเตะมุมของลิเวอร์พูล
ผมยังดีใจไม่หายครับ มาถึงก็ยิงครับวันนี้สเตอร์ลิจับบอลครับหักหลบครับ โซเลสวิ่งไปครับโซเลสวิ่งไปแล้วครับโซเลสวิ่งเข้าไปครับ
ซัวเรส จังหวะนี้จะมีอะไรไหมครับมีผู้เล่นมากมายนี่พยายามจะยิงด้วยข้างเท้าด้านนอกนะครับ
โอ้โหยิงเท้า อะไรวะ
คือดูแล้วก็น่าจะทำได้ดีกว่านี้นะครับ
มองไม่ชัดนะครับเมื่อกี้ก็
ถือว่าเป็นจังหวะยิงที่แย่เอามากๆเลยนะครับ
ซิมงมิโยเล่เปิดบอลมาครับ ลาลาน่าครับ
สเตอร์ลิต
สเตอร์ลีโดนแย่งบอลด้วยคิวอัพสตองครับ
ซาโกฮาเวียร์มาเชลโน
โอ้โหโดนเบียดขนาดนี้ต่อยกับผมไหมครับ
ชาบีอลอนโซขโมยบอลขึ้นกลับมา
ชาบีลอนโซครับ
ซัวเรส สเตอร์ลิต
ผมว่าชาบีลอนโซเป็นนักเตะที่เก่งมากเลยนะครับสำหรับผมนะครับ
เข้าบอลได้สวยครับ ลายาน่า สเตอร์ลิตเทคนิคการเข้าสกัดยอดเยี่ยมมากครับ
มัดฮุมเมลครับ คุณซื้อเลยครับ
แล้วแย่งบอลคืนกลับมาอย่างขาวสะอาด
ขอแนะนำครับ
ประมาทเหลือเกินครับแล้วก็เสียการครองบอลครับ
อีกตัวนึงครับไม่แนะนำซื้อครับคริสเตียโนโรนัลโดครับที่ผมใช้อยู่ครับ
ชาบีอลอนโซก็เป็นนักเตะที่บงการเกมอยู่นะครับ
ถ้าเขาเล่นดีทีมก็ฟอร์มดีไปด้วยครับ
ยิงห่วยแตกครับ นี่ครับเมสซี่ 2009 ก็ดีครับแต่
ลิโอเนลเมสซี่
ผม
อ้าวได้เล่นต่อครับผู้ตัดสินบอกไม่ฟาวล์ครับ
ไม่ได้เน้นปีกว่าผมไม่ได้เน้นให้มันยิงนะครับ
เฟร์นันโด ตอเรส ผู้ตัดสินให้ฟรีคิกในจังหวะนี้
ก็เกมยังตึงอยู่ครับ 1-0 นะครับขณะนี้นำอยู่
เฟร์นันโดตอเรส็
ก
ผู้ตัดสินบอกว่าฟรีคิก
ล้มไปอีกแล้วครับผมเขาแกล้งล้มบ่อยมากเลยครับ ก็โวยวายใส่ครับ
ซาโก้ เป็นช่วงเวลาที่สำคัญสำหรับลิเวอร์พูลนะครับหลังจากล้มเหลวมานานและตอนนี้พวกเขาก็มีเจ้าของทีมเป็นคนอเมริกันนะครับ
โอ้ติดเนลเน่เอ็กเกอร์ครับ ชาบี้ลองโซครับ
ก็พยายามอย่างยิ่งที่จะยกระดับให้เทียบเท่ากับแมนยูและเชลซี
โอ้กระตุก
การเปลี่ยนเจ้าของของลิเวอร์พูลครับ
นะครับเราเปิดบอลมาครับ
มีความสำคัญมากเพราะพวกเขาจะมีโอกาสลดช่องว่างที่ห่างจากเชลซีและก็แมนยูได้
เน้นสเตอร์ลิตรอแล้วฝั่งนู้นนะครับ นั่นเขาจะเปิดบอลนะครับเปิดบอลให้รามอสครับ โอ้โหเดนเอ็กเกอร์ครับ
ถ้ากองหลังไม่เป็นการเซฟที่ยอดเยี่ยมจากลูกเตะมุมครับ
โอ้โหถ้าเข้านะครับ ถ้าเข้านะครับ
ซัดเลยครับเป็นประตูครับและพวกเขาได้ประตูคืนนิ่งมากครับจังหวะนี้
ถ้าเข้าครับ ผมเล่นโง่เองครับผมขอโทษ
นั่นแหละครับ
ผมเล่นดีๆแล้ว
เราคาดว่าเขาต้องทำได้เขาเหมือนชั้นในการเล่นและจบได้ดีจริงๆ
กลับมาตีเสมอกันได้แล้วนะครับ 1-1
โอ้โหชนอย่างนี้ชนอย่างนี้สเตอร์ลิตครับ
ลายาน่า ฮุมเมลส์
ผมเล่นดีๆแล้ว
คริสเตียโนโรนัลโดสเตอร์ลิตวันนี้นะครับคุณผู้ชมครับลิเวอร์พูลเองก็หวังว่าพวกเขาจะชนะที่นี่ครับ
โอ้โหครับจับบอลไม่อยู่ครับเดนิสเตอร์ลิต
ชาบีอลอนโซเฟร์นันโด ตอเรส
นี่ครับรามอส
ฮุมเมลส์ มาเซโล
มาเซโลครับ
ตอตตี้นี่เป็นลักษณะของเกมที่ต้องเข้าปะทะกันอย่างหนักครับและก็ต้องแย่งบอลกันอีกครั้งหนึ่ง
ตอตตี้ โดนหลอกครับ
สตีเฟน เจอราร์ด
โดนแล้วอ่ะ
Daniel Sturridge เซตบอลอย่างน่าทึ่งมากครับตอนนี้แล้วสร้างโอกาสที่จะลุ้นประตูแล้วก็ซัดบอลตุงตาข่ายครับผู้รักษาประตูพุ่งไม่ถึงนะครับ
ยอมครับลูกนี้ยอมครับต้องยอมจริงครับ
ใช่แล้วครับยิงผ่านมือเข้าไปตรงตะข่าย
โอ้จับบอลแรงมาหน่อยครับ
เอาละครับตอนนี้ 2-1 ครับ
ขอโทษ ไม่เป็นไรครับเราเอาคืนได้ครับก็
เฟร์นันโด ตอเรส เซอร์ลิต
โดนแล้ว
สตีเฟนเจอราร์ดเล่นกันได้ดีครับไปยังพื้นที่ว่างครับ
สตีเฟนเจอราร์ดโอ้โห
2ประตูเร็วมากครับแต่พวกเขายิงเข้าได้ประตูแล้ว
ฮะ อะไรวะ
ดูแล้วมันไม่ง่ายที่จะหลุดเข้าไปดวลเดี่ยวกับผู้รักษาประตูแต่ว่าการเคลื่อนที่แบบนั้นก็สมควรจะได้ประตูเลยครับ
โอ้ปวดหัวเลย ปวดหัวเลยครับเดี๋ยว
3-1 ครับมี 4ประตูเกิดขึ้นครับทีมคาสตรอม
คืนหลังแป๊บคืนหลังแป๊บ เดี๋ยวขอตั้งหลักก่อนนะครับ
แซคเกอร์เทล
ทำใจร่มๆครับ
เซคิโอ ลามอส เลโอเนล เมสซี่จังหวะนี้อัน
โอ้โหอาเบโตโมเรโน
ผู้ตัดสินเป่านกหวีดหมดครึ่งแรกครับ ผลงานล่าสุดเป็นใจกับลิเวอร์พูล เริ่มครึ่งหลังแล้วนะครับพร้อมแล้วครับ
มาถึงครับคืนหลังก่อนนะครับเดี๋ยวเราขอตั้งหลักกันก่อนครับ
คิมคาสตรอม เซคิโอ ลามอส เมสซี่ เขาทำดูเหมือนง่ายเลยนะครับแต่จริงๆแล้วยากมาก
โอ้โห เขาทำอย่างนี้ครับต่อยผมนะครับ ผมรู้ทันครับ
โดนตัดแล้วนะครับแน่นอนครับนั่นคือเกมที่เขากำลังเล่นอยู่ในวันนี้ครับ
โอ้โหครับซัวเรสยืนมองบอลครับรอไหมครับบอลนะครับ
ชาบีอลอนโซ
คุณวิ่งเข้าไปก็ได้ครับหลุดเดี่ยวแน่เลยครับ
เฟร์นันโดตอเรส
เฟร์นันโดตอเรสครับเฟร์นันโดตอเรสครับ
ชาบีอลอนโซ
มันใช่เหรอวะ
โอ้โหโดนเสา
ใจเย็นครับใจเย็นครับ
ได้ลุ้นครับโอกาสมาแล้ว เป็นจังหวะโต้กลับครับอันตรายมากๆครับแต่กองหลัง แม่นจริงๆครับ มาตัดบอลได้ทันเวลา
ชนอย่างนี้ครับจอแดนครับ
เขาพยายามหลอกคู่แข่งครับเล่นอย่างชาญฉลาดครับชาบีอลอนโซ อัลเบโตโมเรโนมันจะต้องเป็นฟรีคิกครับจังหวะนี้
แค่นี้ฟาวครับผมเมสซี่นะครับ เมสซี่ฟาวครับ
เขาถึงบอลนะครับแต่ว่าก็เก็บจังหวะนี้เล่นต่อไม่ได้หลุยส์โซเลส นั่นแหละครับที่ผู้ตัดสินให้เป็นลูกนิ่งครับ
ตัวสุดท้ายครับไม่เป็นไรด้วยครับ ไม่มีใบวงใบเหลืองใบแดงครับ
มาตินสเกอร์เทลตอตตี้ ซัวเรส เล่นกันได้ดีครับไปยังพื้นที่ว่างครับ
ผมนี่เบียดเขาอะไรไม่ได้ครับมาเซโลครับมาเซโลครับ
นี่เป็นจังหวะปะทะที่คุณต้องการมากๆครับในแดนกลางครับ
แข่งแดเนียลสเตอร์ริดครับ
พวกเขาต้องการที่จะเก็บบอลให้ได้ เซคิโอ ลามอส
นับโอ้โหเจ็บแล้วครับ
ครองบอลได้ดีครับแต่ว่าก็เสียโอกาสไปครับ
นี่มีเสียง
เป็นจังหวะฟรีคิกที่ผู้ตัดสินให้นะครับ
ดังกรอบด้วย เฮียแล้วครับกองหลังใครมีอยู่ในทีมบ้างวะเนี่ย ยิงอย่างนี้ถ้าเข้านะ
โอ้โหหลุดกรอบครับ
น่าจะยิงได้ลุ้นมากกว่านั้น
ครับปิดเลย เดี๋ยวแป๊บนึง รามอสเจ็บ เจอหลายคนนี้ครับที่ยินได้ เปลี่ยนเขานะครับเนสเตอร์ริดออกครับ เอาเฟร์นันโดตอเรสเข้ามาครับ
จะเปลี่ยนตัวสำรอง2คน
สตีเวนเจอราร์ดกับ
และก็จะเป็นลูกนิ่งนะครับ สตีเฟนเจอราร์ดกองหลังเข้ามานะครับจัดการจังหวะนี้เอาไว้ได้
เจอราร์ดกับเจอราร์ดครับใครจะเหนือกว่ากันนะครับ09 09 จีจีบุฟฟอน
เอาละครับเป็นโอกาสครับ
โดนยิงแล้วครับ
ลองยิงไกลดูนะครับโอ้โห
ไม่เข้าคุณพลาดอย่างใหญ่หลวงครับ
ใกล้มากๆครับ นี่คือโอกาสครับผมไม่อยากเชื่อเลยนะครับว่าเขาเพิ่มได้อีกหนึ่งลูกครับจบได้เยี่ยมมากครับบริษัทเขาทำได้ดีจริงๆ
โดนแล้วครับผมก็พลาดอย่างใหญ่หลวง โอ้ เล่นห่วยมากครับวันนี้
ผมชอบนักเตะคนนี้เอามากๆครับคุณอดิศร
ชนะนัดแพ้นัดครับ
เขายิงประตูได้ง่ายมาก
โอ้โห ผลการแข่งขันเหลือเกินครับ 4-1 อัลเบโตโมเรโน
นานๆทีโดนเละครับ
ลูกทุ่มของลิเวอร์พูล
โดนเละมากครับวันนี้
สเตอร์ลิต
ยิงเข้ามาเมื่อกี้ก็ 5-1 ครับ
อ้าวบอลหลุดอีกแล้วใครได้บอลคนแรกครับ
คราวนี้เราจะแพ้กี่ลูกครับ
คริสเตียโนโรนัลโด
ตาตอเลสนะครับตอเลสครับตอเลส
เจอราร์ดตัดบอลได้
โอ้โห
แอคเกอร์ เมสซี่
โอ้โหแหลกไปหน่อยครับแหลกโอ้โห
ซัวเรส ลายาน่าผ่านไม่ดีเลยครับก็โดนตัดบอลอีก4นาทีครับ
ติด
เฟร์นันโด ตอเรส
เขาไม่ได้เล่นโหดมากเลยนะครับเขาไม่ได้เล่นโหดนะครับผมเล่นกากเองครับ
พาบอลหนีมากับตัวเองครับ นั่นแหละครับยิงช่วงท้ายแล้วนะครับต้องการยิงเพิ่มครับ
เกือบหลุดแล้วเกือบหลุดแล้ว เปิดบอลนะครับ แค่นี้ยังหม่งไม่ได้ครับสตีเฟนเจอราร์ด
สตีเฟนเจอราร์ดอัลเบโตโมเรโน
ไม่เป็นไรครับเขาเด็กผมกันนะผมให้อภัย
ทด 4 นาทีครับ ตอตตี้
แหลกเริ่มแหลกแล้วครับ
สตีเฟนเจอราร์ด ลิโอเนลเมสซี่หลุยส์โซเลส
โอ้โหวืดครับโอ้โหเขาจับบอลยาวมาหน่อยครับ
จบเกมแล้วนะครับ
ผมแพ้ครับ 4-1 ครับ
ไม่ยากเลย 4-1 ผมคิดว่าผู้จัดการทีมคงพอใจทั้งผลแข่งและผลงานในสนามวันนี้นะครับคุณวิศักดิ์
ก็แพ้เด็กหงส์ด้วยกันนะครับ ก็ขอยอมครับนัดนี้
วันนี้เล่นเหมือนเล่นโชว์นะครับสร้างโอกาสมากยิงเข้ากรอบแล้วก็เล่นได้ดีกว่า
นี่เป็นเกมที่สุดยอดมาก
ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ บ๊ายบาย เดี๋ยวพรุ่งนี้มาต่อ ใครตอนนี้อยู่อันดับหนึ่งเนี่ย พี่แวนหายไปเลย แค่นี้นะครับบาย